ดีจ้าแม่ติ๋มจ้า
สวัสดีค่ะ
จ้าสวัสดีแม่ติ๋ม
มดมาแล้วค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีครับอาจารย์
สวัสดีครับสวัสดีครับ
เดี๋ยวหนูประกาศให้ฮะ
สวัสดีจ้าแอดมิน น้องฮักแพงจ้าสวัสดีจ้าคุณแม่จ๋า
สวัสดีค่ะ
ฮักแพง
เดี๋ยวขอเต็มตัวหันหน้าค่ะ
ตายายโสสนั่นไปรอที่รถซาเล้งด่วน
ตายายโสสนั่นสองสามสวยงามเรียบร้อย มาพ่อ โอเคค่ะเดี๋ยวเขียนแล้วเดี๋ยวหนูไปส่งเพิ่น
เดี๋ยว
ได้ต้องรอกันเด้อรอน้ำรอ
การ
ค่ะ
ร้องเพลงวันนี้ ออกเสียง heavy ออกเสียง heavy
ออกเสียง happy
ใช่ heavy heavy
happy
ออกเสียงท่องอ่ะ
บักลายค่ะ
เป็นเพราะอย่างเป็นเพราะอย่าง
ก้อนคือหนูกินกับเธอค่ะเพราะหนู <coughs> ไปเลยมันก็บอก แต่หนูกินน้ำอุ่นละดีค่ะ
กินน้ำร้อนบ่กิน
น้ำร้อนค่ะ
น้ำอุ่นบ่
น้ำอุ่น
อันนี้ก็เป็น การนี้คือกินยา กินครับยาขับเสมหะเป็นซองส่งไหม พยายามซื้อมาให้ได้กิน เพราะมันนี้ออกเสียง heavy แล้วตอนที่สองมาเสียงพุ่งเลย ตอนที่สองก็เปิดได้ดีมากเปิดได้ดีตอนที่สองตอนที่สอง
แต่ว่าเสียงเป็นกล่องๆเนาะแม่ เสียงมันกล่องบ่ค่อยได้ยิน
รู้ไม่ได้ยินหรอกเสียงพุ่งไปข้างหน้าพุ่น เสียงทั้งไปที่บ่ค่อยได้ยิน เสียงมันพุ่งข้างหน้าเสียงพุ่งอยู่ฝั่งนี้ แล้วตอนที่แรก เสียงจะออกจากเวที เสียงออกเสียงท่อง คล้ายๆกับเสียงหาติดข้ออย่างเงี้ย ออกแห้ง
บักหลายค่ะ
หลายช่องที่หลายช่องหลายต่างว่า ต้อง พยายามตัวนี้พยายามที่สุดเลย
หัวหลอดอะไรหัวเทโลน่ะแม่ หัวหลายมันจะหัวแม่
บ่ได้คือแต่ว่าหน้าดู เอากับแม่นะบ่
เฮ็ด
เอามื้อนี้ ตัวนี้ต้อง บ่ยังก็ต้องแก้ไข แม่ ตอนนี้ไม่มีปัญหาหรอก
แต่ว่าไมค์มันอันนี้เนาะแม่ ไมค์หนูบ่รู้ว่าทานมันอ่อนหนูนี่แหละหนูบ่ได้เบิ่งเอง แต่ตอนหนูเบิ่งมันเหลือสอง
ไม่ต้องเอา
สาม
4 ขีดเต็มถ้า2ขีดเต็มนี่ถ้าสองเหลือ2ขีดร้องได้เพลงหนึ่งมันจะได้แม่ ร้องได้เพลงหนึ่งไม่เหมือน เอาไม่4ขีด
อ๋อถ้าเกิดมันเหลือสามอันก็คือ
สาม
อ่อนบ่ค่ะ
สามอันนี้ก็ได้สามอันนี้ได้ล่ำสามคนได้
ตอนนี้มาแม่เปิดมาอยู่ ไม่ให้สามขีด
แม่นแม่หนูก็เบิ่งสามขีด
ถ้า3ขีดร้องสามเพลงนี่จบแต่ถ้า2ขีดร้องไม่จบ มันจะได้เพลงคือมันที่จบ พยายามหา4ขีด
มันเป็นออกแน่บ่ออกแน่ มันอ่อน มันบ่ค่ะ หนูบ่ได้เบิ่งเอาไหมมือน่ะ
วันนี้ก็ถือว่า ความผิดพลาดของเจ้าของแต่ว่าเสียงออกเสียงทางใช้มีต้องพยายามกินน้ำอุ่นหลายๆแล้วก็พยายามหายา ขับเสมหะที่เป็นซ่องส่ง ครับแค่นี้ไม่มีปัญหาครับ น้องแก้ไขได้
อ่ะ เฮงๆมันๆลูก
ขอบคุณค่ะ
ยังไงก็วันนี้สวยสุดแล้ว น่ารักมากโอ้ดูดิครับ
เอาคลิปนี้ก็จะพอ
แฟนคลับ FC ก็
ครับ
สุดยอดเลย แต่งอะไรก็สวยหมดแหละ
ค่ะ
ลูกสาวเรา จริงไหมพ่ออาจารย์แต่งอะไรก็สวยหมดนะ
ใช่ใช่ ได้ได้
น่ารักน่ารัก
ได้ได้
ออร่าดีโอเคนะแฟนคลับ FC ครับผม น้องแพง แต่งวันนี้สวยมากเลยครับผม
หนาไปที่แค่
ครับผม
อุบัติเหตุนิดๆหน่อยๆไม่มีปัญหา วันหลังแก้ไขไม่ได้
ความน่ารักของน้องครับ
มันเป็นอุบัติเหตุ
ดูด้วยภาพบรรยาย
มันเป็นน้ำหนูนี่แหละ
ด้วยภาพครับผม
แค่นั้นแหละ
ไร้เดียงสาแต่น่ารักมาก
ว่าได้ขึ้นต้องเตรียมตัวให้ดีหนึ่งกินน้ำอุ่น
เก่งมาก
ก่อนขึ้นทุกครั้ง ว่าได้กินน้ำเย็นน้ำ
น้ำอุ่นค่ะ
ตั้งใจเรียนรู้จาก
ครับ
ครูบาอาจารย์นะครับผมแฟนคลับ FC นะ
ถ้ามีปัญหาแบบนี้คือต้องกินยาขับเสมหะแบบต้องซ่องส่ง เสียงมันจะได้ บ่มีเสียงหำบ่ได้ มันจะบ่ได้ผูกพันเวลาร้อง หาแก้ไขไป
โอเคไหมลูกศิษย์โอเคไหม
แต่วันนี้ก็โอเคนะ
โอเคไหม
โอเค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  โดยรวมแล้วก็โอเค
<laughs> โอเคนะนี่ครับน่ารักครับผม
โดยรวมแล้วก็โอเค
เดี๋ยวว่ามันก็เป็นสั้นแหละ
นี่แหละแม่ไปฟังหน้าเวทีมือแรกเลยนี่
โอเคตั้งแต่แรกแล้วออกแต่ลิฟต์ขึ้นมาแล้ว ออร่าจับทันที
โอ้ยไม่เอาพ่อไม่ดี
ไปฟังเสียงหน้าเวที
แล้วน้องก็น่ารัก โอเคครับแฟนคลับ FC ครับ เป็นไงแม่เต็ม
เออ
ภูมิใจไหม
มาก
ภูมิใจมากไหม
มากค่ะพี่มดภูมิใจ
เออ
ภูมิใจในระดับหนึ่งที่แบบว่า
อ่า
จากที่เขาแบบใต้เต้า เล็กๆอ่ะ
อ่า
มากับแม่เนาะ
อ่า
มากับแม่
อ่า
มาสมัครหลังเวที โดยที่ว่าเสียงออกจมูก
อ่าเสียงตอนแรกออกจมูก
แม่น แล้ว วันนี้ก็เลยมาเจอเพิ่นแล้วล่ะ ก็เลยได้มาถ่าย YouTube
อ่า
มาถ่ายเพื่ออยากหัดร้องหัดรำให้น้องกับพ่ออาทิตย์ที่ช่วยกันพ่ออาทิตย์ก็มีส่วนเยอะ
อ่า อ่า อ่าโอเค
พ่อ อาทิตย์เก่งกว่าหนูอีกอันนี้ต้อง
เหรอ
ยกให้พ่ออาทิตย์นี่เป็นปรมาจารย์
เหรออ่ะ
ครับครับ
มาก
มาปรับเสียงออกจมูกใช่ไหม
ใช่
ใช่ใช่
ปรับแบบไหนปรับแบบไหนต้องขอ
ก็บอกให้น้อง
อ่า
อ้าปากกว้าง
อ้าปากกว้าง
ดันลมมาจากท้อง
อ๋อ
มันเพราะว่าคำลำทุกคำมันจะออกมาจากแค่ปลายปากตัวเอง
ปากกว้างมันจะออกทางปากไม่ได้ออกทางจมูกใช่ไหม
ใช่ให้มันออกจากปากไม่ได้จากจมูกใช่ห้ามบี้เสียง
อ๋อนี่ครับการแก้ไขแล้วก็ร้องดีขึ้นมากเลยนะ
อ่า ครับครับ ลองดีขึ้นนะ
ดีเลยสุดยอดเลยเขาร้องได้เต็มเสียง
เออ ใช่ใช่ใช่
ร้องได้เต็มเสียงแล้วก็ออกมาเนี่ยมันเป็นอะไรที่แบบ ฟังแล้วมันโอเค
ครับ
แรกๆมาก็ออกจมูกจริงๆ
ออกจมูกจริงๆผมก็นอนฟังอยู่ออกจมูกจริง
ออกจมูกนิดๆใช่ ใช่ตอนนี้ก็โอเคเลย
ตอนนี้โอเคแล้ว
โอเคเลย ก็
ฟังแล้วเพราะด้วย
อ่า แล้วเขาแบบว่าแม่ติ๋มเขาโอเคเลยนะเราสอนเขารับเขาสอนเรารับเขารับแล้วผลออกมามันก็โอเค
มันเป็นอีหยังที่ภูมิใจแหมพี่มด
อ่าอ่า
เป็นแบบ
อ่า
เหมือนกับ เด็กน้อยมันสอนรู้สอนเรียนคือจังพ่ออาทิตย์ละว่าล่ะ
อ่า อ่าใช่
คำว่าสอนรู้สอนเรียนบ่แม่นสอนรู้สอนเห็น
อ๋อ
สอนรู้สอนเรียน
สอนรู้สอนเรียนนี่มาจากพ่ออาทิตย์
อ่า อ่า
เฮาเห็นเด็กน้อยเฮ็ดได้แล้วก็มันลำเพิ่นเป็น
อ่า อ่า
ภูมิใจพ่อครูแม่ครูนี่ภูมิใจแฮง
ครับผมอันนี้คือเห็นแล้วติดตามมาตั้งแต่สอนมาตั้งแต่แรกเลยมาตั้งแต่แรกจน เดี๋ยวนี้เขา
ใช่ไหม
เก่งมากนะเขา
หน้ามือเป็นหลังมือเลยใช่ไหม
เออเขาเก่ง
มันต้องไต่เต้าไปเที่ยกัน
ครับ เรียกว่า
แม่ครูก็ไม่ใช่ธรรมดาแม่ครูก็เก่งเหมือนกันเลย
ไม่คือก็ต้องสองคนอ่ะ
สุดยอดเลย เออ
ช่วยกัน
คือ
ทั้งสองเออใช่
ช่วยกันได้แต่ว่าอาจารย์หรือว่าแม่ติ๋มสองคนช่วยกันจริงคือว่าสอนด้วยหัวใจไงสอนด้วยความรู้สึก
เราช่วยกัน
สอนด้วยความจริงใจไง
ว่าเรารักนะเราอยากถ่ายทอด
สอนด้วยความจริงใจอยากจะให้ได้อยากให้ได้อยากให้ได้
อ่า อันนั้น
บางอันน่ะ
ครับ
อันไหนที่แม่ติ๋มบ่ฮู้คือพ่อที่เราสอน
อ่า อ่า
ถ้าลางอันแม่ก็บ่รู้เด้แม่ติ๋มไม่รู้
อ่า อ่า
แต่บางอันแต่ว่าลูกอ้อนลูกอะไรต้องอยู่กับเรา
อ่า อ่าลูกอ้อนใช่อ่า
คือแต่ละคนช่วยกัน
อ่า
ช่วยกันจูนกันช่วยกัน
นี่คือเสียงผู้หญิงโดยตรง
อ่า อ่าอ่า
ผมเป็นเสียงผู้ชาย
เออ
มันจะตรงนี้มันจะไม่เล่นเท่าไหร่
แต่พ่ออาทิตย์ก็จะฟังออกว่าตรงไหนที่มัน เอ้ยมันต้องอย่างนี้ต้องแก้ไข
เออถ้าตรงไหนเพี้ยนเนี่ยดู
แต่แม่ติ๋มก็รู้แม่ติ๋มก็โอเคเลยสุดยอดเลย
ต่างคนต่างรู้
เออแต่ลีลาแม่ติ๋มเนี่ยรู้แต่ออกมา
เอามารวมกัน
step อย่างนี้ลีลาแม่ติ๋มเกือบทั้งนั้นเลยนะที่สอน
แล้วอีกอย่างหนึ่ง ค่าเรียนค่าสอนแม่ติ๋มกับพ่ออาทิตย์
อืม อ่า ครับผม
บ่ได้คิดเงินพ่อบาทแล้วก็
อ่า
ขอบคุณบ้านฮักเนาะบ้านฮักน้องฮักแพง
อ่า อ่า
ขอบคุณพ่อๆแม่ๆพี่ๆน้องๆที่
อ่า
support ทุกๆอย่างทุกๆเรื่อง
อ่า อ่า
แม้กระทั่งกินหมูกระทะหรือว่ามาลงมาลัยที่ได้นำลูกนำเต้า
ครับผม อ่า เออมากับลูก
น้ำน้อยค่อยไหลแม่นว่าสิได้น้อยแต่ว่าก็มากด้วยน้ำใจมันเยอะสำหรับเราแล้ว
เออ เออ มันซาบซึ้งในหัวใจ
แม่น
คือ
ป๋ามดก็ยังซาบซึ้งใน
ซาบซึ้ง
เต็มใจภูมิใจที่จะหัดให้ลูกอยู่แล้ว
หัวใจลูกสาวโอเค เออใช่ เนี่ยเขาเรียกว่า
เป็นความภูมิใจ
อายุแค่นี้ตัวแค่นี้เขามีน้ำใจให้
ใช่ ใช่
อาจารย์ที่สอนให้พ่อฮักแม่ฮักเออจริงๆนะมันออกมัน
ที่สุด
เราไม่คิดว่าเราจะทำเขาจะทำแบบนี้ให้อาจารย์ทั้งสองหรือว่าผมเนี่ยมันไม่เกี่ยวเลยนะเออแต่
ใช่ ใช่
บอกได้เลยว่า
เราว่า
บ้านหลังเล็กๆแต่ว่าอบอุ่นมาก
อ่า อบอุ่นโอเค
มากขอบคุณพ่อฮักแม่ฮัก
โอเคขอบคุณแม่ติ๋มขอบคุณอาจารย์
ครับขอบคุณ
อาทิตย์นะที่โอ้โหถือว่าเขาเดินมาถูกต้องแล้วก็เดินมาแล้วก็ปรับทรงปรับเสียงนี่ต้องยอมรับต้องขอบคุณ
ทางถูกทาง ใช่
FC สาว
อาจารย์
ครับขอบคุณ
น้อยนะสาวน้อยที่แท้จริงขอบคุณมากแมนขอบคุณแฟนคลับ
โอเคแล้วขอบคุณแฟนคลับ FC เนาะ
FC ด้วย
ครับผม
บ่แมนขอบคุณตะบานฮักเด้ขอบคุณแฟนคลับ
นะครับ
FC
ครับผม
ของสาวน้อย
บ้านแพงด้วย
ครับ
สุหมองสุแจพุ่นล่ะขอบคุณหลายๆจ้ะ
โอเค โอเคครับขอบคุณอาจารย์อาทิตย์ขอบคุณแม่ติ๋มขอบคุณฮักแพงขอบคุณทุกคนที่ติดตามฮักแพงนะครับสวัสดีคร
ขอบคุณค่ะ สวัสัดีค่ะสวัสดีค่ะ
บ สวัสดีครับโอเคเลย